สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็ เหมาะสำหรับใครนะครับกำลังหาวิธีการเปลี่ยนเบรกเกอร์ย่อยนะครับก็คือเบรกเกอร์ตัวลูกเนี่ยของในตู้คอนซูเมอร์นะครับผมว่าถ้ามันเสียแล้วจะเปลี่ยนยังไงนะครับก็ผมมี วิธีเปลี่ยนนะครับทั้ง2แบบเลยนะครับผมก็คือแบบรุ่นที่เป็นแบบเกาะรางนะครับซึ่งแบบนี้ผมบอกเลยว่ายากสุดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับผมอย่างที่2ก็คือว่า เป็นรุ่น plug-in หรือบางแบรนด์เรียก plug on นะครับผมก็แบบนี้จะค่อนข้างง่ายสะดวกในการเปลี่ยนนะครับผมสำหรับตัวเกาะรางกับ plug-in นะครับหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือของแบรนด์ CT นะครับผม อันนี้เป็นแบบเกาะรางนะครับข้างในเนี่ยผมเอามาถ่าย คลิปนะครับผมวายสายไว้เล่นๆด้วยนะครับผมส่วนแบบนี้นะครับเป็นรุ่น plug-in หรือบางแบรนด์เรียก plug on นะครับผม ก็ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็คือว่ามันไม่มีบัตรบาร์ข้างบนนะครับผม มันมีการเป็นแบบเสียบนะครับมันจะมีเชื่อมต่ออยู่ในตัวด้านในนะครับผมคุณผู้ชมก็ลองดูนะว่าที่บ้านที่ติดตั้งนะครับผมตู้คอนซูเมอร์เป็นรูปแบบไหนเป็นแบบเกาะรางหรือเป็นแบบ plug-in นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเบรกเกอร์ย่อยที่มันเสียกันครับไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนก็ดูแบบแรกก่อนเนาะแบบแรกจะเป็นแบบเกาะรางแล้วก็เจ้าตัวแบบเกาะรางเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนลูกย่อยอ่ะถ้ามันเสียนะครับผมมันจะเปลี่ยนยากกว่าเจ้าตัว plug-in ค่อนข้างมากเลยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ว่าเราสมมุติก่อนนะครับว่าตัวนี้มันเสียอยู่นะครับซึ่งอาการเสียของมันอาจจะยกไม่ขึ้นบ้างหรือว่า ไม่ทำงานแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับหรืออยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับเรื่องเสียเราไม่พูดถึงกันเนาะ เรามาเริ่มที่เราจะต้องปิดเจ้าตัววงจรก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟนะครับมันอยู่ในระบบนั่นเองนะครับผม เราจะเริ่มปิดที่ลูกย่อยตัวอื่นก่อนโดดก่อนนะครับผมก็ปิดให้หมดก่อนเลยนะครับผมปิดแล้วก็เราก็จะมาปิดตรงเมนนะครับผม โอเค ครับพอเราปิดวงจรเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งครับว่าเจ้าตัวลูกย่อยเนี่ยมันจะมีไฟเข้ามาไหมนะครับก็ตรวจเช็คด้วยไขควงวัดไฟของเรานี่แหละนะครับผม ก็ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวตัวเนี้ยของเรามันเสียอยู่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับก็เริ่มแรกเราก็ถอดสายที่เป็นสายไฟก่อนนั่นเองนะครับ เมื่อถอดสายไฟเรียบร้อยนะครับผมเราก็ต้องถอด บัตรบาร์ด้านบนตรงนี้ครับจะสังเกตว่าต้องถอดออกหมดทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าบัตรบาร์มันเชื่อมถึงกันผมจะลองถอดเฉพาะอันนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าถ้าถอดเฉพาะอันเนี้ยมันถอดออกไม่ได้นะครับ นี่ สังเกตดูว่ามันดึงออกไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องถอด busbar ตรงนี้ออกนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว busbar เนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่ทำให้เราเปลี่ยนลูกย่อยยากนั่นเองนะครับ เมื่อเราคลายน็อตตรงนี้หมดทุกตัวนะครับ busbar ตรงนี้ก็จะถอดออกได้นะครับนี่ก็จะถอดออกได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็นี่หน้าตา busbar ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม พอเราถอด busbar ออกคราวนี้นะครับก็เจ้าตัวนี้ก็จะถอดออกได้แล้วโดยการนะครับก็ตัวนี้จะเป็นแบบดันขึ้นบนนิดนึงก่อนนะครับเพื่อให้ล็อกมันคลายแล้วก็ งัดออกแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็เอาเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับมาเปลี่ยนโดยการใส่จากนะครับข้างบนก่อนนะครับเอียงแบบนี้ลงไปแล้วก็กดลงไปให้มันดังแก๊กนั่นเองนะครับผมคราวนี้ก็ busbar ที่เราถอดออกมานะครับก็ใส่กลับเหมือนเดิมครับผม แล้วเราก็ต้องขันน็อตให้แน่นนะครับผมทุกตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมต่อสายไฟด้านล่างนะครับผม <laughs> แค่นี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเบรกเกอร์เจ้าตัว ที่มันเสียออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาเปิดใช้งานนะครับผมก็ให้เปิดที่ main ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่เปิดลูกย่อยทีละตัวนะครับผม สำหรับการเปลี่ยนลูกย่อยของในตู้คอนซูเมอร์ที่เป็นรูปแบบของ เกาะรางนั่นเองนะครับเราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไปดู แบบ plug-in นะครับซึ่งง่ายมากๆแป๊บเดียวนะครับผม สำหรับนะครับแบบที่2นะครับผมก็เป็นแบบ plug-in หรือ plug on นั่นเองเป็นการติดตั้งของเจ้าตัวเบรกเกอร์นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเบรกเกอร์เจ้าตัวที่มันเสียนะครับอันนี้ผมสมมุติว่าตัวนี้เสียแล้วกันเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ดูว่าแบบ plug in หรือแบบ plug on เนี่ยนะครับบางแบรนด์ก็จะเรียกแตกต่างกันไปเนาะมันจะมีวิธีการเปลี่ยนเบรกเกอร์ยังไงแตกต่างกับเจ้าตัว แบบเกาะรางที่ตะกี้เราดูไปยังไงนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าแบบนี้ง่ายมากๆนะครับผม ก็เริ่มแรกนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ให้เรานะครับลง เหมือนเดิมเลยครับ เบรกเกอร์ย่อยทุกตัวนะครับผมเราก็ลงไฟ ลงให้หมดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ลง main เบรกเกอร์ครับนะครับเพื่อจะตัดไฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็ลองเช็คนะครับใต้ main ดูว่ามีไฟมาไหมนะครับผม นะครับสายลายเนาะ พอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนเจ้าตัวเบรกเกอร์ที่มันเสียนะครับผมตรงนี้ที่เห็นมันโล่งๆเนี่ยครับผมไม่ได้ต่อสายอะไรนะถ้าหน้างานจริงๆเนี่ยน่าจะมีสายไฟเยอะมากๆนะครับผมก็เริ่มที่เราก็ถอดสายไฟออกก่อนเหมือนเดิมเลยครับ นะครับผม พอเราถอดสายไฟนะครับ เจ้าตัวที่เราต้องการเปลี่ยนเบรกเกอร์เนี่ยออกนะครับ เราก็ง่ายมากนะครับ ผมแค่ดึงมันออกมาครับ ดึงงัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็งัดออกมาครับ แค่นี้เองครับนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าที่เรียกแบบเสียบหรือแบบ plug in plug on แบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ตรงนี้มันจะไปเสียบอยู่กับเจ้าตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเจ้าตัวที่เป็นเกาะรางที่มันมี busbar เป็นตัวเชื่อมนะครับไอเนี้ยมันเสียบปุ๊บแล้วก็ด้านล่างมันเชื่อมต่อถึงกันหมดแล้วนั่นเองนะครับผม ก็ เราก็พอเราได้ตัวใหม่มานะครับผมวิธีการใส่ก็คือว่าให้ใส่เจ้าตัวเนี่ยให้มันเสียบลงก่อนนะครับผม ก็คือ ใส่แบบนี้นะครับ กดลงด้านบนแบบนี้เสร็จนะครับผมพอลงแล้วเราก็กดด้านล่างลง แบบนี้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการใส่เบรกเกอร์นะครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวสายไฟนะครับ อย่าลืมนะครับผมก็เสียบกลับเข้ากับเหมือนเดิมนะครับ แล้วเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ให้เริ่มจากการ on main breaker ครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ทีละ on เปิดทีละลูกย่อยยกทีละตัวขึ้นนะครับผม แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนเจ้าตัวเบรกเกอร์ ผมว่าเกือบได้ทุกแบรนด์เลยนะ น่าจะได้ทุกแบรนด์เลยนะครับ ผมว่าไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับ ก็มี 2 แบบมีเกาะรางกับ plug-in นี่แหละนะครับ ผมลักษณะก็จะเหมือนคล้ายๆกัน นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับ ผมก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนลูกย่อยภายในตู้อยู่นะครับ ผมก็เป็นวิธีการพื้นฐานนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการทำงานกับไฟฟ้านะครับ คือการทำงานด้วยสตินะครับผมอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คไฟทุกครั้งนะครับผมว่าการทำงานของเราได้ตัดกระแสวงจรไฟฟ้าของระบบออกหรือยังนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับคุณผู้ชม ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ